flower Y Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครชอบนิยายวายก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องตัวตายตัวแทน ตอน รสสัมผัส คนที่เพิ่งแกะกุ้งเสร็จถึงกลับสะดุ้งโหยง เมื่อรับรู้ถึงความเจ็บแสบที่เกิดขึ้นบริเวณลำคอ คุณทำอะไรอะ ลมหวนถามออกมาด้วยเสียงขาดขาดหายหาย เมื่อร่างกายเริ่มอ่อนแรงไปตามการปลุกเร้าที่ลำคอ มึงมีสิทธิ์ถามกูเหรอ เวหาพูด พร้อมดึงคนที่หันหน้าเข้าเคาน์เตอร์ครัว ให้หันกลับมาหาตัวเอง ก่อนจะยกมือทั้งสองข้างขึ้นมากระชากเสื้อสีขาวตัวใหญ่ ที่ลมหวนใส่อยู่ จนกระดุมหลุดออกไปหลายเม็ด พลางสายตายังกวาดมองร่องรอยอยู่บนตัวของลมหวน อย่างสะใจก่อนจะก้มลงไปฝากรอยใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนลมหวนต้องบิดเร้าด้วยความเจ็บปวด ร่างแกร่งดันหัวของคนตัวเล็กกว่าให้เลื่อนต่ำไปจนถึงเอว ก่อนจะออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเอาแต่ใจ ถอดมันออก แล้วก็ทำให้กูพอใจ ดวงตาดุดันจ้องไปยังใบหน้าเรียวที่เงยหน้าขึ้นมองตนตาเขม็ง ก่อนจะแสยะยิ้มออกมา เมื่อมือเรียวของคนตรงหน้า ยกขึ้นมาปลดตะขอกางเกงสแลชสีดำออก คุณหิวข้าวไม่ใช่หรือไง ลมหวนว่าออกมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ แต่อีกคนหารู้ไหม ว่าข้างในเขาตื่นเต้นมากแค่ไหน กูสั่งให้มึงพูดหรือยังทัน หยุดส่งเสียง แล้วก็ทำตามที่กูสั่ง ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัว โอ๊ย ลมหวนร้องออกมา เมื่อมือของเวหากำเข้ากลุ่มผมด้านหน้าของเขา แล้วดันใบหน้าหวาน ให้เลื่อนต่ำลงไป เวหามองใบหน้าเหเกของอีกคน แล้วก็ยิ้มออกมาอย่างสะใจ เขาจะทำให้คนตรงหน้าเสียใจ จนอยากจะตายแบบนี้ทุกวัน ให้มันสะสมกับสิ่งที่มันทำกับน้องสาวของเขา ลมหวนเงยหน้าขึ้นมองเวหา เมื่อพายุที่พัดผ่านเข้ามาสงบลง ยิ่งเห็นใบหน้าสุขสมของอีกคน ยิ่งทำให้เขาใจสั่น อาการหวั่นไหวแบบนี้ เขาไม่เคยเป็นกับใครมาก่อน แบบนี้ไหมนะ ที่เขาเรียกว่าชอบ มองอะไร มึงจะกระอักเลือดตายแล้วเหรอ กูไม่ยอมให้มึงตายหรอกนะทัน เวหาผลักคนที่ลุกขึ้นยืน ให้ออกห่าง ก่อนจะเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร มัวยืนทำอะไรอยู่ล่ะ กูหิว รีบทำสิ ต้มยำกุ้งอ่ะ เผ็ดๆนะ ให้ตายเถอะ ทำแขนขาผมอ่อนแรงไปหมดแล้ว ยังจะให้ผมทำอาหารอีก ลมหวนบ่นออกมาเสียงเบา พร้อมหันไปยังเคาน์เตอร์ครัวอีกครั้ง มึงบ่นเชี่ยอะไร รีบทำ กูหิว เสียงตะโกนดังตามหลังมา ทำให้คนที่กำลังตั้งเตาบ่นออกมาเสียงเบาอีกครั้ง มันเสียเวลาเพราะใครกันล่ะ แม่ง เร็วๆ ครับ ไม่นาน ต้มยำกุ้งชามโตก็ถูกวางลงบนโต๊ะอาหาร พร้อมกับผัดผักและไข่เจียวอย่างละจาน ที่ถูกนำมาวางลงเช่นกัน กูไม่อยากจะรู้ ว่าคุณหนูธันวา จะทำกับข้าวเป็นด้วย เวหาว่าออกมาด้วยน้ำเสียงเหยียดหยัน พลางมองอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะสลับกับใบหน้าเรียว กินสิ ยืนมองอะไรล่ะ ลมหวนมองหน้าเวหาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ว่าเขาจะยอมให้ตนร่วมโต๊ะด้วย อ๋อ หรือมึงใส่ยาพิษลงไป เลยไม่กล้ากิน พอได้ยินเช่นนั้น ลมหวนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าที่เจ้ากรรมนายเวรบอกให้เขากินข้าวด้วยนั้น มันเพราะเหตุผลอะไร จึงได้แต่นั่งลงตักอาหารสามอย่างเข้าปากอย่างละคำ พร้อมกับมองไปยังใบหน้าคมอย่างเอือมระอา แดกแค่นี้ กูยังไม่วางใจหรอกนะ กินเข้าไป เดี๋ยวมึงก็ตายก่อนวันที่กูอยากจะฆ่ามึง ผมไม่ชอบกุ้ง หยุดตอแหลใส่กูสักทีเถอะ กูรำคาญ ซดเข้าไป น้ำต้มยำกุ้งอะ ไม่ใช่กินแต่ไข่เจียว พอมาถึงจุดนี้ ลมหวนก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าทำไมคนตรงหน้าถึงอยากให้เขากินต้มยำกุ้งหนักหนา ต้มยำกุ้งรสเผ็ด กับปากที่เพิ่งจะโดนกัดมา มันทรมานเขาได้จริงๆ หลังขึ้นมาบนห้อง ลมหวนเดินออกมาระเบียงนอกหน้าต่าง พลางคิดตามสิ่งที่ลักเล่าให้ฟัง ผู้หญิงคนนั้นต้องกลับมาฆ่าตัวตายเหมือนเดิมทุกวัน คงทรมานน่าดู คิดมาถึงจุดนี้ ภาพของดวงตาเฉียวที่มองมายังเขา ตอนจะเหนี่ยวไกก็ผุดขึ้นมาในหัว ดวงตาเศร้าคู่นั้น เหมือนจะสื่ออะไรบางอย่าง แล้วเธอคนนั้นต้องการอะไร ลมหวนได้แต่มองไปยังหน้าต่างที่มืดสนิทนั้น เผื่อเธอคนนั้นจะให้คำตอบที่เขาสงสัยได้ แต่ก็ไม่มีแม้เงาของเธอ สิ่งที่เขาเจอ มีแค่ความว่างเปล่าเท่านั้น คุณต้องการอะไรกันแน่ คุณจะให้ผมช่วยอะไรกันแน่ นาย คุณทันจะกระโดดลงมาหรือเปล่าครับ สิ้นเสียงของไกล ลูกน้องคนสนิท เวหาที่นั่งทำงานอยู่ริมสระ ก็รีบมองตามสายตาคู่นั้นไปยังชั้นสองของบ้านทันที คิดจะหนีกูไปตายอย่างนั้นเหรอทัน มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก คนหุ่นล่ำกัดฟันกรอด แล้วรีบลุกขึ้นก่อนจะวิ่งไปยังชั้นสองของบ้าน เปิดประตูออกเสียงดัง แล้วก็มุ่งหน้าไปลากคอไอ้คนที่คิดจะหนีโทษทันที่เขาจะยัดเยียดให้ ด้วยการฆ่าตัวตายเข้ามาในห้องทันที มึงคิดจะหนีกูอย่างนั้นเหรอทัน มันไม่ง่ายหรอกนะ เสียงดุดันว่าออกมาด้วยอารมณ์เดือดดาลพร้อมผลักคนตัวเล็กกว่าลงไปนอนอยู่บนเตียง ผมเปล่านะ อย่ามาตอแหล กูบอกแล้วไง ว่ากูไม่ยอมให้มึงตายง่ายๆ หรือถ้ามึงจะตาย กูจะเป็นคนฆ่ามึงเอง คุณก็ฆ่าผมเลยสิ ฆ่าผมเลย ถ้ามันจะทำให้คุณหายแค้นได้ ฆ่ามึงตอนนี้มันก็ไม่สนุกสิทัน คนหุ่นล่ำขยับเข้าไปใกล้ พร้อมกับยกมือแกร่งออกมาบีบไปยังลำคอสวยของคนตรงหน้า มึงยังต้องชดใช้กรรมที่มึงก่อไว้อีกนาน เมื่อแรงบีบที่คอเพิ่มขึ้นจนลมหวนเริ่มที่จะหายใจติดขัด ดวงตากลมโตค่อยๆหลับลง พร้อมรับความเจ็บปวดที่กำลังถาโถมใส่ แต่ทว่าเวหากับคลายแรงบีบให้เบาลง พร้อมโน้มใบหน้าคมเข้าไปใกล้ มึงอยากตาย ได้ วันนี้กูจะทำให้มึงได้ร้องขอชีวิตเอง ธันวา เวหาก้มลงมาดูดกัดคอที่มีแต่รอยแดงรอยช้ำอย่างบ้าคลั่ง เสื้อตัวบางถูกฉีกขาดจนหลุดลุ่ยไป อารมณ์ที่ซ่อนอยู่เปรียบเสมือนปรมาณูลูกใหญ่ ที่พร้อมจะระเบิดทำลายล้างคนตรงหน้าให้แหลกลาน ด้วยอานุภาพมหาศาล ทำให้คนตัวเล็กกว่า ไม่อาจจะต้านทานมันได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ อะไรกันคะพ่อ เอะอะกดเอะอะกด นี่มันยังไงกันคะ ปล่อยให้น้องเราได้หายใจหายคอบ้างสิ โถ่เอ้ย เอาละค่ะ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ